สำหรับราศีกุม ยี่สิบ กันยายน สิบแปด ตุลาคม และลัคนาราศีกุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นปีที่เต็มไปด้วยศักยภาพในการบริการทางการเงินได้อย่างราบรื่น และการเติบโตก้าวหน้า เพราะราหูผู้กำหนดดวงชะตาชีวิตของคุณ จะส่องแสงสว่างไสวให้ชีวิตคุณ พร้อมทั้งมอบโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งด้วยสติปัญญาอันเฉียบคม และแนวคิดใหม่ๆ แม้ว่าจะมีความท้าทายเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรก แต่ช่วงหลังถือเป็นช่วงเวลาที่รุ่งเรืองและมีพลังก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ปีนี้ถือเป็นโอกาสทองสำหรับชาวราศีกุมในการเปลี่ยนแปลงความท้าทายให้กลายเป็นความมั่งคั่งและความสำเร็จเลยก็ว่าได้ แต่ถึงอย่างนั้นในช่วงครึ่งปีแรกจะต้องบริหารจัดการการเงินอย่างรอบคอบ และวางแผนกำหนดแนวทางให้ดี ภายในเดือนพฤษภาคม แต่เมื่อใดเมื่อราหูเข้าสู่ตำแหน่งดาวเกษตร ชาวราศีกุมสามารถคาดหวังที่จะได้พบหนทางใหม่ๆ สู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จผ่านความสามารถพิเศษเฉพาะตัวและสัญชาตญาณอันเฉียบแหลมของคุณได้เลย ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวที่เข้ามาดูแลในด้านอาชีพของชาวราศีกุมจะนำอุปสรรคมาสู่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป พลังงานจะเปลี่ยนแปลง และคุณจะพบโอกาสใหม่ๆ ในการได้รับความร่วมมือและการขยายธุรกิจ โปรเจกต์เก่าที่ถูกระงับไว้จะกลับมาปรากฏอีกครั้ง และชาวราศีกุมจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการใช้ประโยชน์จากโอกาสเหล่านั้น ในด้านงานอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ความบันเทิง การเมือง และไอที จะมีแนวโน้มที่ดีในปีนี้ เคล็ดลับให้ความสำคัญกับการเคลียร์ธุรกิจเก่าให้เรียบร้อยก่อนเดือนพฤษภาคม และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสใหม่ๆ และความช่วยเหลือที่จะเข้ามาหลังจากที่ดาวต่างๆ จะเปลี่ยนทิศทางไปในทางที่เป็นผลดีต่อคุณ
ในช่วงครึ่งแรกของปี ชาวราศีกุมควรมุ่งเน้นการเปลี่ยนเงินสดให้เป็นสินทรัพย์ เพื่อป้องกันไม่ให้คุณเองเกิดความเครียดทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นได้ หลังจากเดือนพฤษภาคม เมื่อราหูเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้ออำนวย โอกาสใหม่ในการสร้างรายได้จะเริ่มเข้ามา ชาวราศีกุมจะต้องกระจายแหล่งรายได้ของตน ไม่ว่าจะผ่านการขยายกลุ่มสินค้า หรือหาช่องทางรายได้เพิ่มเติม ปีนี้เป็นปีแห่งการเปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ และหลีกเลี่ยงไม่ให้ข้อจำกัดทางการเงินมาหยุดยั้งคุณ เคล็ดลับ เริ่มสำรวจหาธุรกิจรับๆตัว หรือโอกาสในการลงทุนตอนนี้ เพื่อสร้างพอร์ตการลงทุนทางการเงินให้มั่นคง เกณฑ์ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีกุม ความรักอาจนำพามาซึ่งความสัมพันธ์ที่รู้จักกันเพียงผิวเผินสำหรับคนโสด ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจทางความรู้สึกแบบรีบเร่ง เพราะอาจนำไปสู่ความยุ่งยากได้ สำหรับผู้ที่มีคู่ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ ควรรักษาความสัมพันธ์ด้วยการพูดคุยที่เปิดเผยและตรงไปตรงมา เพราะความเข้าใจผิดอาจนำไปสู่การแยกทางกันได้ อย่าปล่อยให้การกระทำที่รีบร้อนส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณ เคล็ดลับ ให้ความสำคัญในการสร้างรากฐานที่มั่นคงในความสัมพันธ์ ผ่านความไว้วางใจและการสื่อสารที่ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีสิ่งเร้าภายนอกเข้ามากดดัน อาจสร้างความตึงเครียดในความสัมพันธ์คุณได้ ชาวราศีกุมควรระมัดระวังการทำงานที่หนักจนเกินไป จนละเลยสุขภาพของตนเอง เพราะธาตุลมในดวงชะตาของคุณทำให้เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับความเครียด เช่น ภูมิแพ้ ปัญหาทางระบบย่อยอาหาร หรือปัญหาผิวหนัง ควรใส่ใจถึงผลกระทบจากความเครียดต่อร่างกาย และหาวิธีในการจัดการกับมัน ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อน หรือการดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เคล็ดลับ จัดลำดับความสำคัญ และหาเวลาพักผ่อนเพื่อลดความเครียด และหาวิธีดูแลสุขภาพตัวเอง และปรับเข้าในชีวิตประจำวันของคุณ เพื่อรักษาสมดุลและสุขภาพที่ดีตลอดทั้งปี
ชาวราศีกุมเป็นราศีที่มีนิสัยรักการผจญภัย และรักความเป็นอิสระ เกาะสมุยจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะแก่การหลบหนีความวุ่นวาย มาพักผ่อนในที่ที่บรรยากาศสงบลงตัว เกาะสมุยมีชื่อเสียงในเรื่องชายหาดที่เงียบสงบ ทิวทัศน์ที่เขียวขจี และวัฒนธรรมที่คึกคื้น ที่นี่ผสมผสานความผ่อนคลายและแรงบันดาลใจเข้าด้วยกัน ตั้งแต่การสำรวจพระใหญ่ที่มีชื่อเสียง และตลาดกลางคืนที่คึกคัก ไปจนถึงการพักผ่อนบนชายหาดที่สวยงามอย่างหาดเฉวง และหาดละไม เกาะสมุยจึงตอบโจทย์และตรงใจให้ชาวราศีกุม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีของชาวราศีกุมที่จะเปลี่ยนจากความท้าทายให้กลายเป็นก้าวย่างแห่งความสำเร็จ แม้ว่าในช่วงเดือนแรกๆ อาจจะมีบททดสอบความอดทนของคุณบ้าง แต่การเปลี่ยนแปลงในกลางปีจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ในด้านการอาชีพ การเงิน และความก้าวหน้า ชาวราศีกุมเป็นราศีธาตุลมที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการมองการไกล คนราศีนี้มักไม่ชอบทำอะไรแบบเดิมๆ แต่จะหาวิธีใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตอยู่เสมอ ดังนั้นเส้นทางสู่ความร่ำรวยของชาวกุมจึงแตกต่างจากราศีอื่น เพราะไม่ได้อาศัยเพียงแรงกายหรือโชคชะตาเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงพลังแห่งปัญญา และรู้จักคว้าโอกาสในช่วงเวลาที่เหมาะสม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงดาวของราศีกุมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดาวเสาร์ที่เคยกดทับกลับผ่อนคลาย ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาเสริม ทำให้เกิดโอกาสเปิดทรัพย์ เปิดดวง และเปิดเส้นทางสู่ความมั่งคั่งใหม่ๆ หากรู้จักเสริมดวงด้วยการกระทำที่ถูกต้อง ย่อมมีสิทธิ์กลายเป็นผู้ร่ำรวย หรือมีทรัพย์สินงอกเงยแบบก้าวกระโดด
โบราณกล่าวไว้ว่า ดวงชะตาเป็นเพียงครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งมาจากการกระทำ ดังนั้น ชาวกุมที่อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางของความรุ่งเรือง ควรทำห้าสิ่งสำคัญดังต่อไปนี้
หนึ่ง ทำบุญด้วยน้ำเพื่อเสริมพลังธาตุและเปิดกระแสเงินทอง ราศีกุมเป็นราศีที่มีความเกี่ยวพันกับธาตุลม แต่การจะเปิดดวงทรัพย์ และเสริมความมั่งคั่ง ควรเสริมธาตุน้ำ ซึ่งเป็นตัวกลางเชื่อมโยงพลังแห่งการไหลเวียน ความต่อเนื่อง และความอุดมสมบูรณ์ วิธีการทำบุญด้วยน้ำ ถวายสังฆทานน้ำดื่ม เช่นน้ำเปล่าบรรจุขอด น้ำสมุนไพร หรือเครื่องดื่มที่ให้ความสดชื่น เพราะน้ำคือสิ่งจำเป็นต่อชีวิต การถวายย่อมเสริมให้ชาวกุมมีผู้สนับสนุน และเงินทองไหลมาอย่างต่อเนื่อง ปล่อยปลาในน้ำสะอาด โดยเฉพาะปลาดุกหรือปลาช่อนจำนวน เก้า ตัว ตามความเชื่อว่าจะเป็นการปลดปล่อยเคราะห์กรรมเก่า และเปิดทางให้สิ่งดีๆ ไหลเข้ามา ทำบุญสร้างบ่อน้ำหรือถวายค่าน้ำประปา ที่วัดหรือโรงเรียน ช่วยให้เกิดกุศลแรง เพราะเกี่ยวข้องกับการให้ชีวิต เมื่อชาวกุมทำบุญด้วยน้ำ จะเหมือนกับการเปิดประตูทรัพย์ ให้กระแสเงินไหลเวียนคล่องตัวขึ้น หนี้สินจะเบาบาง โอกาสการเงินใหม่ๆ จะเกิดขึ้น และชีวิตจะไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมา สอง บูชาพระราหูและพระพิฆเนศเพื่อดึงดูดโชคลาภและโอกาสใหญ่ ราศีกุมมักเกี่ยวพันกับการเปลี่ยนแปลงและความพลิกผันในชีวิต โชคดีที่ราศีนี้สามารถดึงพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางองค์มาหนุนเสริมได้ พระราหู ชาวกุมควรถวายของดำเช่นน้ำอัดลมดำ กาแฟดำ ไข่ต้มแปดฟอง ทุกวันพุธกลางคืน จุดธูปบูชาแปดดอก พร้อมกล่าวคำอธิษฐานให้พระราหูปัดเป่าเคราะห์ร้าย และเปลี่ยนเป็นพลังแห่งโชคลาภ พระพิฆเนศถือเป็นเทพแห่งความสำเร็จและการเงิน การงาน การเริ่มต้นใหม่ ชาวกุมควรถวายผลไม้ที่มีกลิ่นหอม เช่น กล้วย องุ่น ส้ม พร้อมกล่าวคำบูชาเพื่อเปิดทางสู่ความสำเร็จ การบูชาสองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้จะช่วยดึงพลังแห่งโชคใหญ่เข้ามาในชีวิตของชาวกุมทำให้โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน โดยเฉพาะเรื่องการเงิน การค้าขายและการลงทุน สาม ใช้สีมงคลและอัญมณีประจำราศีเพื่อกระตุ้นพลังความมั่งคั่ง อีกหนึ่งวิธีที่โบราณใช้ในการเสริมดวง ก็คือการพกของมงคล หรือการแต่งกายด้วยสีที่เหมาะสมกับราศี สีน้ำเงินเข้ม ดึงดูดพลังงานบวกและความมั่นคงทางการเงิน สีม่วง เสริมเสน่ห์ โชคลาภและโอกาสทางการเงิน สีเขียวมรกต เปิดพลังแห่งความมั่งคั่งและการเจริญเติบโต เมื่อพลังของสีและอัญมณีมารวมกัน จะเสริมให้ราศีกุมมีพลังดึงดูดเงินทองและโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง สี่ ทำบุญกับพ่อแม่และผู้มีพระคุณ เพื่อปลดล็อกกรรมและเปิดเส้นทางร่ำรวย โบราณว่าทำบุญใดไม่เท่าทำบุญกับพ่อแม่ เพราะท่านคือพระอรหันต์ในบ้าน กราบลาพ่อแม่ทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน ขอพรให้ท่านอวยพร ดูแลพ่อแม่ทั้งด้านกายและใจ ซื้ออาหาร ของใช้ หรือช่วยงานบ้าน หากพ่อแม่ล่วงลับแล้ว ควรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านเป็นประจำ ห้า ตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่ บวกบริจาคทานต่อผู้ยากไร้ ชาวกุมเป็นราศีที่มีความคิดกว้างไกล และควรใช้สิ่งนี้ในการเปิดเส้นทางรวย เขียนเป้าหมายชีวิตใหม่ เช่น อยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ อยากมีบ้านหรือรถอะไร ให้เขียนลงสมุดให้ชัดเจน สร้างกุศลด้วยการบริจาคทาน เช่น บริจาคเงินให้เด็กกำพร้า โรงพยาบาล วัด หรือช่วยเหลือสัตว์จรจักร ทำสม่ำเสมออย่างน้อยเดือนละครั้ง เพื่อให้พลังแห่งการให้หมุนกลับมาเป็นความมั่งคั่ง เมื่อชาวกุมให้ทาน เงินทองที่ออกไปจะกลับคืนมาหลายเท่า พร้อมโอกาสและโชคลาภใหม่ๆ การตั้งเป้าหมายจะยิ่งช่วยให้ดวงการเงินพุ่งแรง เพราะเป็นการสื่อสารกับจักรวาลว่า คุณพร้อมจะรับความมั่งคั่ง หากชาวราศีกุมทำห้าสิ่งนี้อย่างต่อเนื่อง จะเหมือนได้ปลดล็อกดวงชะตา เปิดทรัพย์ เปิดโอกาส และเปิดเส้นทางร่ำรวยอย่างยั่งยืน หากท่านใดฟังคลิปนี้จบแล้ว จงพิมพ์คำว่า สาธุ เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค